สวัสดีฮะวันนี้อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า World of Tanks Blitz นะซึ่ง เมื่อกี้คนข้างหน้าเขาชนผมก่อนเว้ยเป็นพวกเดียวกันเลยผมจะคอยรัดและคอยช่วยเหลือเขาแล้วกันมา ผมบอกว่าจะรัดเถอะแต่เกมนี้มันเป็นเกมที่เน้นพวกพ้องเป็นหลักนะเปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> เปิดโอ้ยเวลเวลสี่เวลสี่แล้วตรงนี้อันตรายอ่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โอ้ยชื่อยิงไม่โดนเดี๋ยวก่อนทุกคน ผมยิงไม่โดนทุกคน ยิงไม่โดนนะครับ เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ <laughs> จะตายเอาเลยอย่างนี้ จังไหนก็บรูดไม่โดน จินตนาการสำคัญกว่าความรู้อยู่แล้ว ทุกท่านก็เคยรู้เคยทราบเป็น ตรงนั้นเราล้อมมันตรงนี้มันล้อมเรา <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อน คุณอะไรเนี่ยคุณรถถังจากประเทศอะไรฮะทำไมโดนยิงอย่างง่ายดายเดี๋ยวก็จะยิงเล็งหัวมันเมื่อกี้ ถอนออกอย่างเดียว เปียงสะกิดสะกิด สะกิดวลนิดจิตแจ่มใสฮะ เปียงดีเลยแคบใช่ไหม ชิมิยะชิมิยะ เปียงไม่โดนเหี้ย อะไรกันนี้อะไรกันนี้นี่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 คันนี้เปียงเก้าสิบเก้าเออแปดสิบเก้าเวียนกัน น้อยจังวะ อืมอับหนักวันนี้ เฮ้ยเจาะเกาะทำไมเล่น โอ้ไม่โดนเฮ้ยไปตัดแว่นใหม่ไป โอ้ยบักคะเนเก อืมชนกูสองรอบเลยนะ ดูหินโอ้โหเก้าสิบแปดเมื่อกี้แปดสิบเก้าโอ้โหไม่ได้ฆ่าอีกแล้วกู คือกูไม่ได้ฆ่าสักคันอะจริงๆมันถึกจังวะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง โอ้ไม่โดน <laughs> ไปตอนนี้ผมยิงไปไม่โดนหลายครั้งมากโอ้ยขอทีเถอะ อีกสองคันใช่ป่ะตัวฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ผมเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะในเมื่อเขาไปฝั่งโน้นกันหมด อีกนัดอีกนัดอีกนัดเร็ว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 ขอขอขอ โอ้ยเพื่อนยิงไปก่อนนะ ตรงนู้นก็ได้เป็นไรอะ โอ้ล้อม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  โอ้ยิงไม่โดนโอ้โหหลายครั้งมากตอนนี้ ผมยิงไม่โดนหลายครั้งมากทุกคน โอ้ยิงไม่โดนอีกแล้ว ตัดแว่นใหม่ไป ต้องยิงดักนะจริงๆอะ อะไรเราตาม เฮ้ยมึงอะไรเนี่ยขับรถอย่างนี้ เวรกรรม ล้อมล้อมล้อมเราต้องตี อุ้ยอะไรอ่ะมันไม่โดนอีกแล้ว เอ้ยมันอะไรดับแล้วเนี่ยแต่มันเล่นเนี่ย โอ้ตีนตะขาบเสียหายเสร็จกูทีนี้ หันหลังให้ศัตรู อย่างนั้นเหรอหันหลังให้ศัตรูอย่างนั้นเหรอ หือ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  หือหันหลังให้ศัตรูอย่างนั้นเหรอ Very good ทำไมตอนนี้กูยิงไม่โดนหลายครั้งวะ ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยยิงไม่โดนเนี่ย เอ้ยเอาเรื่องได้ที่สองเหรอ โอ้โหได้ตังค์เป็นหมื่นเลยอะชนะนี่ดีจริงๆ ทางเขาเลยจะไม่ได้ล้านไม่ได้สู้ไม่ไงอาจจะไม่ได้แต้มเยอะ โอเคยกระดับได้แต่ยังฮะ ต่อไป เป็นรถเจ อู้อันนี้เจอกับพวกรถถัง เลเวลสามอะซึ่งเราเลเวลสี่ก็ อยู่กับพวกเลเวลสี่อะก็ค่อนข้างที่สมดุลบรุณพอสมควรเนี่ย เกมนี้ผมนึกว่าจะไม่มีคนเล่นเยอะเนี่ยก็เล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไปอะ โอ้ยนี่รถ นี่รถอเมริกาเหรอหรือรถรถถังอะไรทำไมมันเท่จัง สีมันสุดยอดเลยอะ เฮ้ย ยังไม่ทันเคลื่อนพลเลยเป็นกรรมมีน้ำด้วยลงน้ำได้ด้วยโอ้โหเท่เลยอ่ะด่านนี้ ยิงไม่ทันครับ ยิงไม่ทันว่ะทุกคน ต้องเดินหน้าถอยหลังอย่างนี้แหละ โอ้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ย ถามจริง ถามจริงผมยิงไม่โดน <laughs> ถามจริงผมยิงไม่โดน โอ้ยเยี่ยงสกิดต่ำ ต่ำลูกแม็ก เปี้ยงสกิดต่ำลูกแม็กคุณ เราขอออกมาจากจุดแหลม แหลมมาลายูเหรอโอ้โหเราโดนสองจุดว่ะทุกคน โดนจุดนู้นกับจุดนี้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตรงไหนวะ นี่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 เหรอ โอ้โหยิงโดนแบบนั้นน่ะ ตัวนี้ยิงผมเมื่อกี้ ขอเอาคืนก่อนโอ้เจ็บ ข้างบนก็มาเดี๋ยวก่อนถอยก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เสียหายหนักกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวตาย มันหนักซะเหลือเกิน แล้วก็อ้อมตีหลังไงวะ อีชอตอีชอต อีชอตอีชอตออดออด ตอนแรกผมไม่ได้เลือกสีนี้นะผมเลือกสีทึบๆนี่ไงจะเอเบบีมาเซอร์เก๋อ มานี่เลยมาเมิบ โอ้โหหก กดกันแป๊บนึง โอ้โหตายก่อน <laughs> คิดจะฆ่าข้างงั้นเลยเร็วไปล้านปีนะโห ข้างบนอีก เยอะเลยฮะ ไปกับพวกกระพ้องก็ได้วะ อย่างน้อยก็ปลอดภัยฮะ นี่กระสุนธรรมดาเร็ว <laughs> มันแรงกว่าสูสุนระเบิดหรือเปล่าวะ ระเบิดมันไฟไหม้มั้งไม่รู้เหมือนกันเกมนี้ อุ้ยเลี้ยวรถ ถึงวันปันเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกด ก็ไม่กึ่งไกลกดแค่ไกลเกยกล โอ้ยสามต่อสามมาทุกคน ซึ่งผมไปเก็บไปตัวเลือดน้อยก่อนดีป่ะ ซึ่งแน่นอนนะถ้าเขาเก็บตัวเลือดน้อย อยู่หลังเสานี้แน่นอนนะ อู้จะตายที่รักจะตายจะตายเพื่อน ตายเพื่อนจะตายกูจะตายเฮีย ไม่อยากตายกูไม่อยากตายกูไม่อยากตาย ต้องระแวงตัวหลังตัวข้างตัวหน้าด้วยฮะ ในจุดๆนี้ เลือดผมเหลือสี่เป็นกรรม มันจะฆ่าผมเว้ยมันจะอ้อมมาฆ่าผมผมรู้เนี่ย ผมเรียนมา ผมยิงมันได้ก่อนแล้วก็ โอ้โห My goodness เขาเห็นผมไหมเปล่าวะ ไม่เชี่ยกูอ้อมมาทางนี้มัน โอ้ my goodness <laughs> โอ้ my god แต่แต่โอ้โห ยิงไปแล้วนะนะเมื่อกี้ก็ยิงเขาโดนนะแต่โดนส่วนกลับมาว่าง่ายเลยทีเดียวเชียว โอ้โหโดนสองรุมหนึ่งเพื่อนไม่น่ารอด เพื่อนอุ้ยโอ้โหยิงสองร้อยกว่าเป็นกรรม โอ้โห หายเลย หายเลย โอ้มันใช้กระสุนอะไรวะนั่นยิงสองร้อยสามสิบ ตัวถังเวลสามยิงสองสองร้อยสามสิบ โอ้โห my god โอ้โห ความเสียหายกูแปดร้อยสี่สิบเอ็ดเองรวมกันนะเนี่ย ช่างน้อยนิด ดูสมเสียหายมากสุดนะ โอ้พันสาม ถามจริงกดเข้าไปดูปืนรถถังเขาได้ป่ะเนี่ย รถถังเวลสี่อะของ อเมริกา เราเป็นญี่ปุ่น <laughs> แต่เพเอออังกฤษ ตัวนี้อ่ะคืออะไร อังกฤษเหมือนกันนะโอเค ดูรถถังเพื่อนได้ด้วยนะเนี่ยมาเล่น ไม่คือสีรางวัลแต่ยังไม่เนียนไงเออ ว่าไปนั่น คือกูก็กดเปลี่ยนสีไม่รู้กี่ครั้งมันไม่เปลี่ยนให้กูวะ อ๋อรับไปเลยอะไรก็ไม่รู้รับรับไปก่อนนะ อะไรวะอ๋ออันนี้คือ ตัวเร่งช่วงพักคือวิถีใจ การคืนชีพ ได้เลยเหรอเอาเอาลองอัพได้ไหม มันติดตั้งอ่ะ เพราะเราใช้ดาวจนหมดแล้วมั้ง ก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนผมไม่เอาลายนี้เอ้ยไม่เอา ดูร้อนอะไรเปลี่ยนกูซื้อแล้วดูร้อนร้อนไปยังเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะเฮ้ย เอาอันนี้ป่ะ ไม่เอาไม่เอาอันนี้อันนี้ ลบออกก่อน อันนี้ลบออกไป เอานี้แหละ เอาสีนี้มา ทานน้ำตกเฮ้ยด่านไหนวะเนี่ยไม่เคย ไม่เคยเล่นด่านนี้ด้วย โอ้ชิรถถัง ชินุ ชินุ อันนี้ญี่ปุ่นแน่นอนนะที่ชิชิเนี่ย เอ็มเชอร์แมน อเมริกาหรือเปล่า หรือว่านาจีวะ ชื่อมันเท่มาก โอ้ยแต่ละคันนี่โคตรเท่อะไปละ ด่านฟิวร้อนรถเราก็เลยไม่เปลี่ยนสีใช่ไหม แต่เลือกมามันก็โอ้โหดูลายดิ ไม่รู้จะไปตรงไหนเลยวะทุกคน ตรงนู้นสิ่งกีดขวางเยอะเหมือนกันนะ สูงถึงหรือเปล่าไม่ถึงนะ เป็นที่ ลุ่มอะไม่รู้เขาใช้ตัวล่อล่อเราไปหรือเปล่าไม่รู้อะ ผมไม่น่าจะอัจฉริยะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราไปทางน้ำดีกว่า <laughs> เราเป็นเรืออยู่แล้วอะ โอ้ชนทางหมดเลือดลดไม่ลดโอเคเรื่องไม่ลดก็ไม่เป็นไรอะ โอ้แต่ด่านนี้ที่ซ่อนเยอะมากครับบอกเลย เจอแล้วนี่ โอ้แต่ติดหินหมดเลยว่ะทุกคน ยิงไม่โดนเลยอะเดี๋ยวก่อนต้องเอาตรงนี้มา อู้เจาะเกาะไม่เข้าถามจริง โอ้โหเฮีย กระสุนทำเกาะมึงทำรถถังจาก จากอะไรฮะ ยิงไม่เข้าเนี่ย เกิน ไป โอ้โหไม่ตายเฮียเพื่อนยิงตายเป็นกรรม รถถังคนละเบอร์เลยไงเอ้ยข้างหลัง โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปืนมันยังไม่ไปข้างหน้าเลยโอ้โห my god สองตัวมันอยู่ตรงนู้นเว้ยวน มองไม่เห็นมันด้วย ยากเลยยากเลยยากเลยเราต้องเคลื่อนไปทางนู้นก่อนนะเดี๋ยวจะตายเอา หกสี่ ใช้หมด <laughs> ในจุดจุดนี้ อุ้ยเขายิงผมโดนไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โหเจาะก็ไม่เข้าอีกแล้ว สี่สี่สี่โอ้ my god หนีหนีหนี หนี ยิงแล้วต้องหนีนะทุกคน โอ้ยเขาหลบอยู่หลังไอ้นี่เว้ย ยิงเขาไม่ได้ไอ้เหี้ย แค่นี้ก่อนนะ เอาตัวลูกไก่นี่ก่อน ลูกไก่ในเล้าขวดของเราโคควายเข้านากัน ตายยังวะ ไม่รู้ว่าเขาเห็นเราหรือยังนะ เขาน่าจะเห็นเราแล้วหรือเปล่า เขาเห็นเราแล้วปะ หรือว่ายัง อุ้ยเอ้ยไม่เข้าไอ้เหี้ยเจ้าของไม่เข้าถามจริง <laughs> หายไปอ้าวชนะเลย <laughs> มันสุดยอดอยู่แล้ว โอ้โหความเสียหายสามร้อยเก้าสิบเอ็ดเองโคตรน้อย เจ็ดพันเองอะที่เท่าไหร่ของทีม ที่สี่ โคตรน้อยอะ ปืนเวลสี่เดี๋ยวแบบ ประสิทธิภาพนี่เวลสาม ถามจริง รับอะไรได้รับก่อนนะช่วงวันนี้ โอ้โหตัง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  แต่เบื้องเล่า ทำอะไรได้มั่งมาตังเนี่ย โอ้นี่ไงไม่ได้อัพเลยบ้าเอ้ย ผมไม่ได้อัพไอ้นี่เลยเว้ยถึงว่า สรรพคุณมันถึงกระเกินเอื้อม มันกากเกินไป อันนี้ปรับสูง เสถียรแนวตั้งแล้วกัน เอานี่กันนะ ปัจจัยขั้นสูง นี่กันนะ โอเค เราอัปเกรดละอันนี้น่าจะสู้ได้อะ กระสุนนี้ใช้ตังใช้เพชร กระสุนเจาะเกาะกระสุน ระเบิด เอานิดเดียวพอก็ต้อง ห้าสิบพออืมก็ไป ดูเรื่องนะไป คุณที่ให้อีกตาหนึ่งก็แล้วกัน มา ท่าเรือยามาโต้ มีซาวด้วย <laughs> มาเห็นใจผมเหอะผมไม่รู้จะพูดอะไร งู โคตรสวยเลย ไปอยู่ข้างบนนั้นแล้วยิงลงมาได้ไหม อู้นานี่แกนานี่แก เปิดเปิดจุดให้เขารู้หรือเปล่าวะ มันเขาจะเห็นเพื่อนเราแล้วหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ด้วยนะเลยไปเปิดจุดซึ่งหน้าดีกว่าทุกคน เอ๊ะเอ๊ะตาวิเศษเห็นนะ เอาไอ้ตัวต้นไม้นี่ก่อนเอ้ยมึงขับรถถังอย่างนี้เลยเนี่ยมาชนกูเนี่ย หายไป นี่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 อันนี้เป้าหมายนี้ เจอแล้วโอ้โหยิงติดดินเฉยเลยเป็นคน ง่ายๆเฉยเลยฮะ ชนกูทำไมเนี่ยกูถามจริงไอ้คนข้างหลังเนี่ยไอ้เวน โอ้โหโอ้โห ขับมาตาเรือกันเลยทีเดียวเชียวฮะ ผมยิงตีนตะขาบมันให้แล้วเฮ้ยนี่นี่นี่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น อ๋อฝั่งนู้นนี่นี่ โอ้โหยิงไม่โดนยิงไม่ทันทุกคน ไม่ทันว่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนมัน ไอ้นี่ดื้อไง นี่ฝั่งนี้นี่ หายเลย โอ้ยยิงกันจนโดนจุดโน้นจนโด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 นโน้น ได้เปล่าไอ้ตัวนี้ก่อนแป๊บนึง ได้ปะวะ โอ้ตายก่อนไอ้เหี้ย เหลือเหลือคันเดียวเหลือคันเดียวไปสองคันเหรอ โอ้เหลือสองคันเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง กำลังไปช่วยเพื่อน ลงไปก่อนฮะ โอ้ยเยี่ยงสะท้อนออกเวรกรรม โอ้โหโดนตีถ้าตรงนี้โดนสองจุดแน่นอนตีนตะขาบกูโอ้โห โอ้โห my god ดื้อ ดื้อยิบหาย ห้าห้าสี่ห้า อีกตัวอีกตัวโอ้พังก่อนไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนมาข้างหลัง มึงทำให้กูตายเพื่อน รู้ไว้เลยกูจะถอยหลังเมื่อกี้ถอยไม่ได้ โอ้ย โอ้ย โอเคภารกิจครบฮะห้าร้อย เพิ่มมานิดนึง ได้พีซีเหมือนเดิม มากสุดในเลเวลเดียวกันแต่ไม่รู้เลเวลที่มากกว่าไม่ได้นั่นเองอะ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้อะ เจอกันในคลิปหน้าในคลิปนี้ ไปครับบ๊ายบาย